ท่านหลานจะหาเนี่ยมันมาหลา
อันเดี๋ยวมีผมหงอกยัง
หน่อย
โอ้ย
บ่เหลือบ่
มันไปการบักทันเลยกินไปเจ้าเด้อการบักทันเด้อ
เบิดจุเจียนเลยนี่ผมหัวกัน
ก็ขึ้นหาบนึงคือกัน
บอกว่าเด้อ
ผมเส้นผมใหญ่เตี้ย
หน่อม ซ้ายอาทิตย์ละเทื่อคือกันเนี่ย
มึงเนี่ยคนหนัง
ปล่อยมันงอกเลยมันยังไงสี
เห็นได้ไอ้เตี้ยมันสิมาอยู่หน้าอยู่บ่ล่ะ
นะ
มันเฮ็ดงานมันสิมาอยู่อยู่บ่
บ่มาง่ายดอก
เฮ็ดไปซื่อๆ ผู้ใดอยู่แทนน่ะบัดตอนนี้
แต่แม่น้องบ่ไปก็จะให้น้องได้ คืนจะให้น้องอยู่กัน
น้องคนใดล่ะน้องสาวนั่นบ่ น้องสาวน้องให้ผู้ใดบ่หันได้ลูกน้อยคนหนึงอะ
น้องดาบเนาะกูหน้าคือ
บ่แม่นอีกไม่ได้ลูกสองคนเลยซั่นบ่ บ่แม่นบักผู้ชายบ่ได้
โอ้บักโก้
โกเด็ก
โก้
อีกคนนึงแม่นโกแต่ลูก
โอ้บักเท้า
เขาไม่ลูกมันบ่
อืม
ได้ลูกคนแรกบ่ได้ลูก
อืมดูคนเดียว
มาเด้อ เห็นคนแสดงความยินดีเพิ่นบ่ได้ ลูกชายเพิ่นนะ มากันทุกคน
ขายกันที่อาจอยเนี่ย
ทางโชคนี้จะได้
บักน้ำโจก
คือใส่ละเพิ่นบ่ได้ยุ่งเจ้ามันบ่
ฮะ
อยู่ก็ไม่เท่า
อืม
อ๋อ
มาตัวมือหนึ่ง
มันนี่ก็มาเอากุ้งมาใบ บ่มีผู้ใดอยู่ว่ากุ้งโป่งใบไก่ซะเบิดบ่ได้กิน
กุ้งอะไรล่ะ
ก็เข้าหอยเลย
ใช่
กุ้งหน่อยกุ้งใหญ่
กุ้งหน่อยนี่ละ
มันคือบ่หอยว่ะ
มันบอกเขาตู้มันสิเริ่มตัวเอาโป่งใบก็สิไปทางใหม่ เพราะว่าบ่ได้กินพ่อโตไก่กินเบิด นี่จอยแล้วเฮ็ดหยังบุนี่
เอาไม่ไก่กินแล้วแค่เนี้ย
โอ้ดาวดงเอาอันนั้นดาวดงเอาขี้ไก่ไปไว้ดุม แต่ว่าอันนั้น
บ่หอยบ่ทนแล้วไก่หลายปาน
ตอนนี้ลงกี่ไก่ใส่สีเฮ็ดหยังต่อ คือลงกี่ไก่
เอาไว้ปูบักเทศ ตุดาพุ่นน่ะ
ตุลาพอดีแมันบ่อา บอกพี่นี่มัน3 เดือนหรือ4 เดือนหึ
90 90มื้อก็ได้เก็บ
เก้าสิบมันก็3 เดือน
90มื้อก็ได้เก็บหน่วย นับมื้อนับมื้อลงเมล็ด
เจ้า
มันงามไว้ถ้าพ้นบ่อันนั้นมัน
จะว่างระบบน้ำเลยบ่
กูบอกว่ามันบ่มีโม่
เออ
แม่เป็นหยัง
บ่มีว่าสิว่างแล้วเนาะ
เรียนมาบอกหมูปลา
เพราะมันไอ้เราว่างจะยกพื้นขึ้นเท่าไหร่อ่ะจักเส้นจักไอ้เท่าไหร่ยกจากพื้นน่ะ
สูงเติมแล้วเราใช้สายยามสายยามฝนสายยามแดงเฮาก็ยกบ่
นี่แฟนแม่บอกว่าฟังความ แม่บอก
แต่มาปลูกถั่วบักแตงนี่
แม่ไม่ยังดันไม่บุด
ไม่ต้องเลี้ยงจอแม่
ไม่หาย
เพราะว่าเขาสิมาเฮ็ดแต่มะเขือเทศส่วนเดือนไอ้เดือน10
เนี่ยเด็ดบ่
10 11 10 11 12บ่ได้ว่ะเขาต้องเฮ็ดเดือน11 11 12 1มันประมาณ2 3 เดือนคือกันออก
ต้องปลูกใส่ไห้เด้อมันจังสิได้บักเขือเทศ
ก็จะปลูกให้หน้าที่กันหันหลาก็ยกพื้นที่กันแหละมันก็บ่ต่างกับพริกดอกเพียงแต่ว่าเราต้องใส่ข้าง
โอ้เฮาเออกลางเนาะ
เออต้องข้างเพราะว่าบักเขือเทศพันธุ์นี่มันเป็นพันธุ์เชอรี่ไง มันต้องยกข้างบ่คันให้มันนอนไปคือบักเขือเทศทั่วไปมันก็ บ่เป็นทา คอยปลูกลองเบิ่งสิว่าเป็นทามันต้องสั่งเขาสั่งเป็นถาดไปเลยได้อ่ะ
สั่งเป็นอันนั้นมาบ่
เออสั่งให้เขาพอให้เลยแล้วเขาก็แค่เอาลงดินแค่นั้นนะ แล้วเขาเธอเขาก็บ่ต้องมาเตรียมดินสิลองปลูกเบิ่งซื้อเด้
ต้นอันนั้น
ถ้ามันสามารถ ข้อเขาสิร่วมงานมอเกษตรอุบลไง
ต้นทุเรียน ทำไมนะนี่
ลองเบิ่งไว้
ต้น
ถ้าบ่ลองก็บ่เป็นนะอาเนาะ
งามงาม
ถ้าบ่ลองก็บ่ได้เฮ็ดเนาะบอกติซื้อมีประโยชน์นะ
แต่ว่าถ้าไปกรุงเทพมันได้อยู่ บ้านเฮานั้นบ่ได้
บ้านเฮาหมายความว่าไง
บ้านเฮานั้นมันขายบ่ได้ มะเขือเทศน่ะ
บ่เคยเทศแนวสิคนบ่เขาบ่กินคนบ้านเฮาบ่กินบ่
กิน ถ้าเฮ็ดเอาไปส่งกรุงเทพมันได้อยู่ แต่ว่าบ้านเฮาซื้ออยู่รอบโลละ5 บาท
บ่แม่นคนอุบลกินดีเด้อาหม้ออุบลมีแต่คนอุบลได้กินน่ะ
บ่ม่วนที่ มันสิกินนะจ๊ะแต่ว่าบ้านเฮาทำม่วนสิมันเป็นตามหมูหมูห้อยเนาะเขือเทศนี่
ตอนนี้คนรุ่นใหม่อ่ะบ่แม่นรุ่นพวกเฮาสิดอก
ต้องเอาเขาขายแถว
รุ่น 20 อัพเนี่ย ถึง 30 ประมาณนี่35นี่เขาเป็นคนที่แบบดูแลสุขภาพมะเขือเทศมันช่วยให้อิ่มไวแล้วก็มันมีพวกไอ้นั่นไง ดูแลเรื่องสุขภาพอ่ะกับผักสลัดอันกินเข้าไปอีพวกไม่ทายหนานี่เด้อ เขาบอกว่าทายเอาเถอะเอาเลย ตาย เกินไป
เอาตัวบอกตัวว่าตัวเป็นนางแบบซองแล้ว
มันแบบเขาแต่งตัวงามท่าปากก็เหมือนตัว
แดงดำบ่
มีหยังก็บ่หูหัวฟูงลุงอยู่ เฮ็ดใส่ถ้าเธอบ่ตัดออกนะเธอเตรียมตัวข้อขา
เขาลองเงียบเด่นเลยเราไปออกเราในคลิปเลยเราไปออกแต่เรื่องลายไปออกคนมาลงลายเลย
เฮ็ดคลิปเด็กก็หน้าหมี
โอ้ยเห็นบ่เป็น
หน้าเด็กเขาคือได้อันนั้นแก
ข้างหลังเนาะ
เอาเกมเด็ก
แต่เบิ่งน้องอีแม่เด้อเฮ็ดคลิปกูมือเลยมาเด้อพี่น้องนะข่อยอายบ่ข่อยเฮ็ดคลิปเลี้ยวไหมอายอยู่ แต่ว่าข่อยเอาไปใส่หม้อหนึ่งหัวว่าได้ได้
ดีแต่เนาะก็ว่ากินดีจ้ะ
บ่เหลือสอนคนในเด็ด เด็ดผักบุ้งไปขาย
จะจักอยู่บ่
นี่นานี่ไงน่ะบ่วะ
ไผ
ผัดผัด
ไหนไงได้อยู่ค่ะ
นาเนี่ยที่มันหัวดีๆได้หัวมันหัวม้วนม้วนน่ะมันแม่นดีบ่
บ่
แล้วเนาะคนละอะไรจ้ะ
แล้วก็สอนไป
ซื้อละซื้อเหล้ามี
ลาสมสนอน้องอีแม่บางคนก็สอนวิธี ไปเฮ็ดหน่อไม้แกะหน่อไม้ง่ายๆเพิ่นนะ
บ่ที่มันไปเจ็บเฮ็ดเป็นหยังนะบัดตอนนั้นมันก็ซ้อนคนโอ้ยที่แม่นมันหัวม่วนเอียนหัว
เจ้า
ม่วน
บอก
ฮะ
เจ้าเจ้าไปเบิ่ง
อีมันหัว หัวหัวม่วนหัวแบบว่าหัวเป็นตะฟังมันหัวน่ะ
ยังมันหัวของเขาอยู่หัวน้ำมันบ่
เออ
น้องน้องอีแม่เพิ่นว่า
ลงไปไผนี่
ขอย่างขอยไปเก็บเห็ดเพิ่นว่า
ลงไปไผนี่
จงไปไอ้พี่นะมา
เพิ่นว่าขอยไปเก็บเห็ดเพิ่นว่า10 กิโลเพิ่นนะ
ไป10 กิโลเฮ็ดสามหนอก
10 กิโลยกขึ้นมาสามหน่วยนะวัน10 กิโลเห็ดได้เอ่ยมัน10 กิโลย่างเพิ่นนะ
เอาแค่คมหน้ามันใส่เนาะมันสิแซ่บ
มันบ่มันจะเร็วแล้วบ่กิน
ฮะ
ไปกินสามคำข่อยก็เศร้ามันจะเร็ว
เอาตื้อแขกคมอยู่เฮียน
กินเห็นมันแซ่บอยู่กินกับเขามันอะไร
แม่ตื้อ
ฮะบ่บ่มี ใส่บักดินใหม่ก็ได้ซอยบักดินใหม่ใส่จักหน่อย
เจ้าได้ยินข่าวว่าเจ้าตำบักหุ่งหรือเขาบ่ทาข่อย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยตำซ้ำใหญ่กินอิ่มแล้วเมื่อเลยท้องพัด กินอะไร
แซ่บเนาะ
มาในคนนอนตื่นมัน
ตำปลาอย่างนี้
ห้อนท้องที่ว่าบอกว่ากินข้าวแม่ไร
แซ่บแซ่บ
ถ้ามีโมเขาก็อยากกินน้ำอยุแต่ว่าถ้าข่อยกินคนเดียวข่อยก็กินบ่แซ่บ
แต่ว่ากินคนเดียวบ่กินเนี่ยเสืออยู่งานด้วยกัน
กินบ่แซ่บเนาะ
บ่เสีย
บ่ตำ
น้ำโมกิน
ตำตักเอ้ยไม่ป้าแม่ตูบไปดีจ้อยตามสีก่อนมาไว้อยู่หลานหนูจ้อยกิน
ตำปลาสิแซ่บได้ตำปลาว่าสิไปซื้อปลาแดกบ่ทันได้ไปจักเถื่อ
เดี๋ยวบ่เสียตำหู
ปลาแดกแดงซื้อมาว่าปลาแดกยี่ห้อนี่บ่ค่อยแซ่บปานใดแมันบ่
โอ้ยบอกกี่สื่อซิลิคอนนั่นน่ะไปเอาแม่กันบุญมา
โอ้ย เพิ่นว่าฝาแดงนี่แล้วฝาแดงนี่แล้วของบ่อ่าน
มันหวาน
อ่านเบิ่งเขาก็อ่านตัว
ของจับเพิ่นเลย
มันหวานเหรอบ่
มาที่ว่า
จังไดดอก
อืม
ปลาแดกที่พ่อนตำหุงแซ่บเด้อ
ผู้ใดโทรมา
นี่แก่
ไผโทรมา
เนี่ยว่าให้ประเดี๋ยวให้น้องกระปุกหนึ่ง
หาคารถนะ เกือบไม่ใส่ละผู้ใดใส่เกือบเข้าไปอ่ะ
ยายกินกระเดี่ยมือเพิ่นว่าประเดี๋ยวตัวเพิ่นซื้อมากับปีดหนึ่ง
เอาไปใส่ แซ่บหัวคน
แซ่บแซ่บเพิ่นว่าให้ให้บักโกะ
เขาดีหนูนั่ง
เอาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
บ้านแม่เฒ่านะครับกำลังกินลาบเทากันอยู่
ไปน่ะ
นะครับ ถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ
บักโกะ
วิถีบ้านเฮาวิถีชนบท
มาอันนั้น ตั้งก่อนถ้าบักโกถ้าบักโกได้ก็ต้องเบิ่งเอิ้นบักบูดไปเบิ่งงานเป็ดน่ะ
ท้องไร่ท้องนาเนาะ
เออเออนั่นเนี่ยมาของนั่นเนี่ย
บักหน้า
เอิ้นหมูโคตรแน่นอน
ไปเนี่ย
โอ้ยเอิ้นถ้ามันอดทนได้มันใช่อยู่บักบูดมันสิไปมันก็เสียค่าเขามา
เป็ดเนี่ยไปเป็ดเนี่ยก่อน เป็ดนี่ก่อน
เดี๋ยวไปเลี้ยงเป็ด